ในที่ประชุมอาจารย์ถามลูกศิษย์ว่า อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเจ้า ศิษย์คนที่หนึ่งตอบว่าเงินสำคัญที่สุดครับ เพราะหากเราไม่มีเงิน ชีวิตก็จะเป็นอยู่ยาก ศิษย์คนที่สองตอบว่าสุขภาพสำคัญที่สุด เพราะหากมีเงินแต่สุขภาพไม่ดีก็ยากที่จะมีความสุขได้ ศิษย์คนที่สามตอบว่า ผมว่าข้าวปลาอาหารสำคัญที่สุดครับ หากมีเงินแต่ไปติดเกาะไม่มีอาหารก็คงอดตาย ถึงสุขภาพจะดีแต่ถ้าไม่มีข้าวกินไม่นานก็คงตายอยู่ดี ทุกอย่างมันตัดสินกันที่ข้าวปลาอาหารทั้งนั้นแหละ ศิษย์คนที่สี่ตอบว่า ผมว่าอำนาจสิครับสำคัญที่สุด ในแผ่นดินของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนคนมียศมีศักดิ์คนมีบุญ คนหล่อคนสวยคนมีชื่อเสียงคนธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นนักบวชประชาชนข้าราชการครูทหาร แม้แต่กระทั่งชาวบ้านหาเช้ากินค่ำ ไม่มีใครไม่ยำเกรงผู้มีอำนาจ อำนาจจึงสำคัญที่สุด ใครกุมอำนาจไว้ คนนั้นกุมทุกสิ่งทุกอย่าง และก็อยู่เหนือทุกคน ศิษย์คนที่ห้าก็บอกว่า สำหรับผมเอง ผมเห็นว่าครอบครัวสำคัญที่สุดครับ ทุกคนล้วนแล้วต้องการความรัก ทุกคนต้องการความอบอุ่นจากครอบครัว ใครบ้างล่ะไม่อยากจะมีครอบครัว พวกเราก็มาจากครอบครัวเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันไปจบที่ครอบครัวครอบครัวจึงสำคัญที่สุด ส่วนศิษย์คนที่หกคนสุดท้ายซึ่งอายุน้อยที่สุดในที่ประชุมนั้น ตอบว่า สำหรับผม ผมคิดว่าไม่มีอะไรจะสำคัญยิ่งไปกว่าชีวิตนะครับ เพราะว่าชีวิตเนี่ยสำคัญที่สุด หากเรามีเงินมีอำนาจมีสุขภาพมีอาหารมีครอบครัว แต่ว่าเรากลับไม่มีชีวิต ทุกสิ่งที่เรามีก็ไม่มีความหมาย ความคิดความฝันความรักอนาคตก็จะหมดสิ้นไป โลกคือชีวิตของเราจะดับลงแล้วก็มืดมิดเหมือนยามตะเกียงดับ เพราะฉะนั้น ในทัศนะของผมผมเห็นว่าชีวิตสำคัญที่สุด เพราะหากเรามีทุกอย่าง ถ้าเราไม่มีชีวิต มีมันก็เหมือนไม่มี ในลำดับสุดท้าย อาจารย์ก็เลยสรุปว่า ศิษย์รักทั้งหลาย เราเห็นด้วย ว่าในบรรดาสิ่งที่ล้ำค่าทั้งหลายในชีวิตของเรานั้น ไม่มีอะไรจะสำคัญยิ่งไปกว่าชีวิตอีกแล้ว เพราะเรามีชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างจึงมีความหมาย ถ้าเราหาชีวิตไม่แล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามี ที่เราเคยครอบครองเป็นเจ้าของ ก็ไร้สิ้นซึ่งความหมายโดยสิ้นเชิง สูญสิ้นซึ่งความสำคัญ พวกเธอเห็นไหม เวลาที่เราไปงานศพ ทั้งเหรียญตรา เครื่องเกียรติยศประกอบศพ ทรัพย์สินเงินทองทั้งหลาย คนรักสิ่งเหล่านั้นล้วนถูกวาง ถูกทิ้งไว้นอกโลงทั้งสิ้น ไม่มีอะไรเลยที่คนตายจะเอาติดตัวไปได้ เจ้าสิ่งของเหล่านั้นแหละ เจ้ายศศักดิ์อัคฐานพวกนั้นแหละ มันคอยหลอกลวงให้คนเราไล่ล่า แล้วก็แย่งยื้อกัน แข่งแย่งแข่งขันกันเพื่อที่จะได้ ใครที่จะครอบครอง โดยคิดว่าสิ่งเหล่านั้นสำคัญที่สุด โดยที่พวกเขาหารู้ไม่ว่า แท้ที่จริงแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดก็คือชีวิต ก็คือลมหายใจนี่แหละ หากปราศจากลมหายใจ ก็ปราศจากชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใฝ่ฝันปรารถนา ที่จะครอบครองมัน ก็จะกลายเป็นของว่างเปล่า สิ้นไร้ซึ่งความสำคัญทั้งหมดทั้งมวล เพราะฉะนั้น เธอทั้งหลายจงรักษาชีวิตเอาไว้ให้ดี อย่าประมาทกับการใช้ชีวิต ทรัพย์สินเงินทองหล่นหายไปแล้ว อาจหาใหม่ได้ แต่ชีวิตแตกดับแล้ว มีเงินมีอำนาจแค่ไหน ก็เรียกคืนไม่ได้ ดังนั้น ตราบใดที่พวกเธอยังมีลมหายใจอยู่ จงทนุถนอมชีวิตนี้ให้ดี อย่าให้เปลวไฟแห่งชีวีของพวกเธอแตกดับเร็วเกินไป อย่าลืมว่า ช้างม้าเมียมิ่งแก้วเงินทอง ตัวมิตายจักปองย่อมได้ ชีวิตสิ่งเดียวของหายาก ใช่ประทีปเทียนใต้ ดับแล้วจุดคืน